สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วในช่องคุณนา ก็สวัสดีค่ะ <laughs> แล้วก็มาแล้วค่ะ เอ่อ มิคาสะของเราตัวสุดท้าย ที่ ตัวนี้ก็คือน่าจะครบแล้วนะคะ ตัวหลักๆของเราตอนนี้ก็มีครบแล้ว หนึ่งเลยเป็นแอสตาค่ะ สองคาตานะใช่ไหมคะ สามก็เป็นตัวไหนมิคาสะใช่ไหม ตัวหลักๆก็จะมีคร่าวๆอยู่เท่านี้มั้งคะใช่ไหม อ่านะคงไม่ลืมตัวไหนไปใช่ไหมคะ ก็คิดว่าน่าจะครบแล้วนะคะ ตัวหลักๆตอนนี้ ก็นี่แหละค่ะ ตัวสุดท้ายของเราก็ เอ่อเหมาค่ะ เพราะว่า อืมทำไมอันนี้คุณนาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมตัวดีๆทำไมชอบเหมาตลอดเลย คือตั้งแต่ตัวตี ศูนย์จุดหนึ่ง วิใช่ไหมคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นคาตานะ แล้วก็ตัวนี้ด้วยค่ะ ก็คือเหมา มีแค่แอสตามั้งคะที่ไม่เหมา จำไม่ได้ว่าหมดไปเท่าไหร่แต่ไม่เหมานะคะ เอ่อ หลังจากที่คุณน้าทำคูลเลอร์หกดาวไปเมื่อ สี่วันก่อนนะคะ ถ้าทุกคนจำได้อะ คุณน้าทำไปแล้วนะคะ คูลเลอร์น่ะ รอบนี้ก็เลยมาทำเจ็ดดาวค่ะ อ่า เพราะว่าก็คือ ไม่รู้จะทำอะไรด้วยค่ะ ก็เลยว่าเออเดี๋ยวมาทำคูลเลอร์ดีกว่า เอ่อ เพราะว่าคูลเลอร์มันใช้วัตถุดิบค่อนข้างง่ายค่ะ หลักๆเราก็ครบหมดแล้วค่ะ ของคุณน้าก็คือขาดแค่พ่อเบค่ะ ใช้พ่อเบสิบเอ็ดตัวนะคะ ก็คือลงไม่ ลงไม่ถึงสิบตาละค่ะ เพราะว่า เอ่อ ดวงคุณน้าไม่รู้แต่ว่าคือรหัสนี้ ดวงค่อนข้างดีค่ะ เพราะว่ามันออกสอง เอ่อ สองตัวมาสามรอบเลยค่ะ แล้วก็ ลงเพิ่มอีกแค่สองสามตาเองค่ะ ตอนแรกก็คือ เอ่อ มีน้องของน้องอะค่ะ เขา เขาก็ทำด้วยก็เลยมาด้วยกันแล้ว แต่ว่าเขาขาดไม่เยอะไงค่ะ แต่ แต่คุณนาก็คือลง ก็คือลงตั้งแต่ศูนย์ค่ะ แต่ว่า เอ่อ ดีค่ะที่มัน drop สองค่อนข้าง บ่อยเลยอะไรอย่างนี้ก็เลย ลงกันไม่ได้นานเท่าไหร่ นี่ก็เป็นตาสุดท้ายแล้วค่ะ เอ่อ และนี่ก็ครบแล้วค่ะ วัตถุดิบก็ตามนี้เลยนะคะ เป็นตัวคูลเลอร์สี่ดาวที่ เอ่อ เอาสามดาวมารวมกันก็ได้ค่ะ ใช้แค่หกตัว แล้วก็พ่อเบสิบเอ็ดนะคะ นี่ค่ะ เราก็ได้มาแล้วคูลเลอร์ เป็นเจ็ดดาวตัวแรกของรหัสนี้นะคะ สำหรับ cooler ก็คือดีนะคะสำหรับผู้เล่นใหม่แล้วก็ไว้ลง story อะไรเงี้ย ลง raid บาง raid ก็ใช้ได้ค่อนข้างดีเลยค่ะ แล้วก็มี blessing ให้ใส่ด้วย ส่วนตัวก็แล้วแต่คนค่ะ คนที่ดูดราก้อนบอลก็อาจจะชอบ แต่คุณนาก็เฉยๆค่ะ ไม่ได้ติ่งขนาดนั้น และในที่สุดเราก็จะได้สุ่มเรียวโกะได้แล้วค่ะ เพราะว่าทำไมคุณน้าถึงเพิ่งมาสุ่ม เพราะว่าหนึ่งเลย คุณน้าอยากเอาตัวที่ จำเป็นก่อนค่ะ อย่างเช่นแบบตัวที่ ควรเอานะคะ เพราะว่ามันนานๆมาทีอะไรอย่างนี้เพชรเราก็ไม่ได้มีเยอะค่ะ ก็เลย เลือกที่จะเก็บตัวที่ มันนานๆมาทีก็เลยเรียวโกะก็เลยเอาทีหลังค่ะ เพราะตอนนี้ก็คือได้ครบหมดแล้วค่ะ ก็ได้ ย้ำอีกทีนะคะ เป็นแอสตาแล้วก็คาตานะใช่ไหมคะ แล้วก็มิคาสะค่ะ ก็หลักๆเราก็เอามาหมดแล้วค่ะ จากนี้ก็เลยว่าเออในเคียวโกะน้องก็มาแล้วเพราะเคียวโกะ เอาไว้ลง raid ค่ะ ลง story ก็ได้ จะบอกว่าน้องดีมากเลยค่ะ น้องดีจริงๆสำหรับใครที่ยังไม่ทำอ่ะ คุณอาก็คือใช้อยู่ทุกวันนี้ค่ะ ก็เลยว่าเดี๋ยวทำ เพราะว่า เคียวโกะมันไม่ได้ทำยากค่ะ มันใช้เคียวโกะสามดาวนะคะ ใช้เจ็ดสิบห้าตัวเองค่ะ แล้วก็วัตถุดิบ จาก story ที่เก้าค่ะ ที่โลกหนึ่งนะคะ เป็น เป็นตัวระดับอันแรกเลยค่ะ ระดับแบบงะ อ่า เป็นระดับ ตัวสีขาวนะคะ ที่มีเปอร์เซ็นต์ออก อ่า สี่สิบ ใช้อยู่ประมาณ ใช้ ยี่สิบ ตัวค่ะ สำหรับตัว story อ่า โลกหนึ่งนะคะ อ่า ยี่สิบ ตัวนี่คือพอนะคะ ก็คือครบเลยค่ะ ถ้าเราได้ถึง ยี่สิบ ตัวแล้วก็คือทำเรียวโกะได้เลย ก็แค่ อ่า สุ่มเคียวโกะมา เจ็ดสิบห้า ตัว แล้วก็ตัวจาก story ตัวสีขาวเท่านั้นนะคะ ยี่สิบ ตัวค่ะ แค่นี้แหละค่ะ แค่นี้ก็ได้ เรียวโกะหกดาวมาแล้วค่ะ เอ่อ สำหรับใครที่ยังไม่เคยลงนะคะ เดี๋ยวคุณอาพาไปลงก็ได้ค่ะ อืม ลง story ที่เก้าไม่ได้ยากนะคะ ไม่ได้ยาก เป็นเพราะคุณน้ามีตัวครบแล้วมั้งคะ มันก็เลยไม่ได้ยากค่ะ buff ก็ไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้นะคะ ไม่ต้องใช้ก็ได้ค่ะ เป็น story ที่เก้าค่ะ ขอย้ำอีกทีนะคะ จะเลือกเป็น อ่า อันไหนก็ได้ค่ะ ด่าน ด่านที่เท่าไหร่ก็ได้ แต่ว่าเป็น story ที่เก้านะคะ แล้วแต่ เอ่อ มันต้องใช้ดวงนะคะว่า อืม แล้วแต่ดวงค่ะ ไม่ ก็คือบาง บางตาอาจจะไม่ได้ ถ้าดวงแย่ บางตาอาจจะได้ถึงสาม แต่ ให้เล่นเป็น อี เอ็กซ์ นะคะ ให้เล่นแบบเป็นยากนะคะ เอ่อ ลงแบบยากมันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นหรอกค่ะ มันก็แค่ story โลกหนึ่งค่ะ ไม่เหมือนโลกสองหรอกค่ะ เอองั้นเดี๋ยวคุณน้าสอนก็ได้ค่ะ ถึงเราจะทำ cooler มาแล้วก็เถอะ แต่เราก็ ไม่ได้เอามาด้วยนะคะ ก็ อืม คุณน้ารู้สึกว่ามันยังไม่ได้จำเป็นที่จะต้องใช้ขนาดนั้นค่ะ ก็ใช้แค่ หก ดาวเท่าที่เรามีก็สบายค่ะ ไม่ต้องใช้แบบ เจ็ด ดาวก็ได้ เจ็ด ดาวเอาไว้ลง raid ที่มันยากๆดีกว่าค่ะ หรือไม่ก็ลงหออะไรอย่างงี้ก็ค่อยเอาไปก็ได้ ถ้า ถ้าอยากเอาไปก็แล้วแต่ค่ะ แต่นี่คุณน้าก็คือเอามา อ่า ใช้ให้ดูเลยค่ะว่าเออ ถ้าลง story อ่า ถ้าจะทำ อ่า เคียวโกะ ลงคนเดียวก็ไหวอะค่ะ ไหวสบาย เอาแค่คาตานะ แล้วก็คาตานะนี่คือจำเป็น แล้วก็เป็นแอสตา อ่า แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็มิคาสะ มิคาสะจะเอาไปก็ได้หรือไม่เอาไปก็ได้ค่ะ แล้วแต่ แต่ว่ามิคาสะถ้าเอาขึ้นไหลมันจะบวกตังกับ อ่า damage นะคะ ก็ สามตัวนี้ยังไงก็ต้องเอาไว้ติด ไอ ดี ค่ะ เพราะว่าน้องดีมาก ก็สำหรับผู้เล่นแบบ อ่า ใหม่อะไรเงี้ยค่ะ ที่เพิ่งไปโลกสองได้ก็แนะนำให้ อ่า หาเพชรเก็บแล้วก็ไปสุ่มน้องไว้เลยค่ะ เพราะว่า ลงอะไรจะได้ง่ายขึ้นค่ะ โซโล่ได้แล้วทีนี้ก็ลง story คนเดียว ก็สบายแล้วค่ะ ไม่ต้องไป อ่า หาคนแบกแล้วค่ะ เอ่อ สำหรับการลง story เดี๋ยวคุณน้าบอกเทคนิคนะคะ จะดูตามคลิปก็ได้ค่ะ จะได้เข้าใจ แต่คุณน้าจะบอก trick หนึ่งให้คือหนึ่งเลย ตั้งตอนแรกอ่ะอย่าเพิ่งตั้งตัวปั๊มตังนะคะ ตั้ง ตั้งตัวที่อย่างเช่นแบบ มิคาสะ หรือไม่ก็ ตัวที่เรียกถูกๆนะคะ ที่ ที่ตีวงกว้างๆ damage พอใช้ได้ อย่างเช่นคาตานะที่คุณน้าวางไว้นี่ค่ะ ก็แนะนำให้วางไว้ตรงที่มันออก แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็กันไว้ยังไงมันก็หลุดค่ะ ถ้า ถ้าลงแบบยากอ่ะ ก็ให้วางสองตัวก่อน แล้วหลังจากนั้นแล้วเราค่อยปั๊มตังนะคะ นี่ค่ะคือเทคนิคของการ เล่นยังไงให้ตังให้มันทันนะคะ เอ่อ การปั๊มตังก็สำคัญนะคะ เพราะว่า เอ่อ ที่หลายๆคนเป็นรวมคุณน้าด้วยก็คือเป็นการ อ่า อัพตัวไม่ทันค่ะ เพราะว่ามันจะมีตัวที่ต้องอัพหนึ่งอัพสองนะคะ เพราะงั้นแหละค่ะ ก็เลย ทำอย่างที่คุณน้า อ่า แนะนำไปนะคะ ก็คือให้วาง อ่า ตัวตีก่อนค่ะ อย่าเพิ่งวางตัว ปั๊มตังนะคะ สำหรับลง story นะ เอาไปใช้กันได้ค่ะ อีกอย่างหนึ่งก็สำคัญมากเลยค่ะ การเลือกตัวต้นนะคะ ตัวต้นแนะนำเอาตัวที่เรียกถูกๆ แล้วก็อัพถูกๆนะคะ ดูดีๆนะคะว่า ตัวไหนที่มันเรียกถูกแล้วมันอัพถูก อัพสองขั้นถูกก็คือโอเคค่ะ ถือว่าใช้ได้เลย แล้วก็ damage ก็ต้องแรงด้วยนะคะ อ่าสำหรับคุณน้าแนะนำเป็นคาตานะนะ คาตานะตอบโจทย์เลยการลง story ลองอัพถูกตีเลือดไหลแถมวงก็ใหญ่ด้วยค่ะ แนะนำเป็นคาตานะ ถ้าไม่มีก็เป็นตัวอื่นก็ได้ค่ะ ลองหาดูค่ะ ตัวที่อัพถูกๆแล้วก็ เอ่อมีประมาณนี้ค่ะสำหรับการเคล็ดลับการลง story นะคะ อันนี้เอาไปใช้แค่การลง story หรือไม่ลงหอนะคะ เอ่อคร่าวๆก็มีประมาณนี้นะคะ เอ่อสำหรับเคียวโกะ อันนี้คุณน้าขอโทษจริงๆนะคะ คือ ตอนที่อ่านคลิปที่เอ่อ ทำเคียวโกะหกดาวนะคะ ตอนที่เอาตัวมารวมกันนะคะ คลิปมันหายค่ะ คุณน้าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมคลิปหาย มันหายไปเลยหาไม่เจอค่ะ คุณน้าเพิ่งอัดมาแท้ๆ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันหายได้ไง ก่อนหน้านี้ก็ไปอัดมาอีก แต่มันก็หายอีกค่ะ อันนี้ขอโทษจริงๆค่ะ ไม่ได้ทำให้ เอ่อ ตอนเราอุตส่าห์ว่าจะทำให้ทุกคนดูด้วย เนี่ยจริงๆค่ะเอาจริงคือ อุตส่าห์ตั้งใจว่าจะทำให้ทุกคนเห็นด้วยแต่ก็ นี่ค่ะ เราก็ได้มาแล้ว แต่ตอนที่ทำอ่ะ คลิปมันหายจริงๆ อันนี้ขอโทษจริงๆขอโทษ ขอโทษค่ะ แต่มันก็ไม่มีอะไรหรอกค่ะ มันก็แค่เอามารวมกันห้าครั้ง เอาสามดาวมารวมกันห้าครั้งนะคะ วัตถุดิบทั้งหมดใช้แค่ยี่สิบอันค่ะ จาก story ที่เก้านะคะ แค่นั้นแหละค่ะ แล้วก็รวม รวมกันห้าตัวละ แล้วก็จะได้หกดาวมาค่ะ คลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะคะ ก็สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย